สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำพานบายศรีเก้านิ้วแบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุที่ใช้นะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นดอกพุดค่ะ อันนี้เป็นดอกพุดแท้นะคะ ต่อมาค่ะ ใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่ห้าเซนติเมตร ความยาว ยี่สิบสามเซนติเมตร อันที่สองนะคะ ใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตร ความยาว ยี่สิบสามเซนติเมตร ใบตองอันที่สามนะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่สองนิ้วค่ะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นพานค่ะ อันนี้พานปากพานกว้างอยู่ที่หกนิ้วนะคะ แม็กเย็บ กรรไกร และลูกแม็กค่ะ ที่ทำอันดับแรกนะคะ เราจะนำดอกพุดมาทำเป็นนิ้วบายศรีค่ะ โดยเราใช้ใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ใบตองที่เรานำมาห่อนะคะ เราจะเรียงเฉดสีนะคะ เริ่มต้นจากเฉดสีที่เป็นสีขาวนวล จนไปถึงเฉดสีที่เป็นสีออกเขียวๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราใช้ทั้งหมดเก้าใบค่ะ เราจะทำเป็นบายศรีเก้านิ้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ พันเข้ามาค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือพับเก็บริม แล้วก็พับมาแบบนี้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ใบตองที่เป็นใบตองอ่อนนะคะ อันนี้เรานะคะ ตรงนี้ก็ให้เหลือประมาณหนึ่งข้อมือนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ พับลงมาประมาณนี้ นี่นะคะ แล้วพับลงมาประมาณนี้ แล้วยกนมค่ะ ด้านขวามือนะคะ พับลงมาประมาณนี้ แล้วให้เรายกนมขึ้นค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำนิ้วบายศรีมาห่อใบตองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใบตองที่เรานำมาห่อนะคะ ก็จะมีความกว้างของใบตองอยู่ที่ห้าเซนติเมตรนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม เซนค่ะ วิธีการห่อของเรานะคะ เราก็จะเริ่มห่อจากด้านหลังก่อนนะคะ พับลงมาประมาณนี้ค่ะ อันที่สองเราก็จะนำทาบลงมานะคะ เราก็จะให้ไล่เฉดสีนิดนึงนะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ใบตองตรงนี้นะคะ เราก็จะพยายามทำให้เท่าๆกันนะคะ บายสีที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำยอดบายสีในลักษณะแบบนี้ค่ะ เราหยิบใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ หก นิ้ว เอ้ย หก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็นำมาพันค่ะ พันเสร็จแล้วจะได้ยอดปลายแหลมแบบนี้ แล้วก็ให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วให้เราใช้ใบตองทั้งหมดสี่ใบค่ะ เริ่มจากการพันก่อนนะคะ ก็จะเทียบให้เท่าๆกันค่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเริ่มจากการพับแล้วก็ยกนม พับเข้ามาแล้วก็ยกนมค่ะ ใบที่สอง เราก็จะพับเข้ามาค่ะ ความห่างก็จะประมาณนี้นะคะ ความห่าง ความห่างระหว่างนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะทำให้ห่างเท่าๆกันค่ะ ใบที่สาม พับลงมา ถ้ายังสูงหน่อยเราก็เลื่อนลงมาได้ค่ะ แล้วก็พับมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยกนม ก็จะประมาณนี้นะคะ ใบที่สี่นะคะ พับลง แล้วก็ยกนมขึ้นนะคะ พับลง แล้วก็ยกนมประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เย็บแม็กไว้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ตัวแซมบายสีทั้งหมดสามตัวด้วยกันค่ะ อันนี้เราจะเอาไว้ไปแซมด้านข้างของบายสีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำกลวยบายสีค่ะ อันนี้เราใช้ใบตองที่ใบใหญ่และหนาหน่อยนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่หนึ่งไม้บรรทัดนะคะ เราใช้สองอันค่ะเราก็จะม้วนจากตรงกลางก่อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ แม็กเย็บไว้ค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดด้านบนออกนะคะ ตัดให้เท่ากันค่ะ เวลาวางในพานนะคะ ก็จะได้ไม่เอียงนะคะ ตัดให้เท่าๆกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ เราก็ใช้หมุดปักไว้ก็ได้ค่ะ ค่ะ จะมาประกอบพานบายศรีค่ะ เราใช้พานหกนิ้วนะคะ แล้วนำกรวยมาวางตรงกลางค่ะ วางให้ตรงๆค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำบายศรีที่เราทำเสร็จแล้ว มาใส่ สามฝั่งฝั่งละเท่าๆกันค่ะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำตัวแซมบายศรีที่เราทำเสร็จแล้วมาวางไว้ตรงกลางระหว่างช่องว่างค่ะ ถ้าเรามีดอกไม้ก็นำดอกไม้มาประดับได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะวิธีการทำพานบายศรีแบบง่ายค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Rammy DIY ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ และขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ